ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็จะมา พูดถึงวิธีการใส่ตุ่มครับใส่ตุ่ม ใส่ตุ่มปลาขาวปลาตะเพียนครับปลาอีไทยครับ ตุ่มปลาซิวครับหลายๆอย่างครับ จุดสำคัญหรือ วิธีการใส่ตุ่มครับใส่ตุ่ม ตุ่มปลาตะเพียนเฮาหลายคนก็ มักใส่ปลาตะเพียนปลาขาวนี่ครับปลาขาวปลาขาวอีไทยครับส่วนมาก ผมก็จะมาเล่าให้ หรือประสบการณ์ของผม ให้หลายๆคนครับหลายๆคน ลุง ลุงป้าน้าอาทั้งหลายครับที่เขามา ติดตามรับชมรับฟังครับเพราะว่ากะ ผมก็เคย มีประสบการณ์อีก แบบแบบหลายๆท่านนะที่ทักทายเข้ามาครับว่า ใส่ตุ่มไปแล้ว ปลาเคยเข้าบ่เข้า หรือมันเป็นเพราะหยังเป็นเพราะ หยังหรือเดือนนั้นเขาต้องหาเหยื่อแบบใดแบบใดแบบใดเข้า ปลาจึงจะจะกินดีจึงจะเข้าดีครับ แต่บอกผมบอกไปเลยว่าผมกะ อยากให้ความรู้กับหลายๆคนครับให้ความรู้กับหลายๆคนที่เขามาติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ให้ความรู้หรือเป็นประสบการณ์ เล็กๆน้อยๆครับที่ผมจะแบ่งปันเพราะส่วนมากผมจะแบ่งปันความรู้ให้กับหลายๆคน ผมก็มีประสบการณ์แหละผมก็ อยากได้นั้นอยากได้นี่ หรืออยากได้ตุ่ม ก็บ่มีเงินซื้อครับก็เฮ็ดเองครับเฮ็ดเองทำเองเห็นเพิ่นใส่ตุ่มล้านตุ่มหยังอยู่ตามของตามนั้น ไปพบเจอมา ก็อยากซื้อก็แพงครับตุ่มหนึ่งก็ประมาณ สี่ห้าร้อย ห้าหกร้อย ก็บ่มีเงินซื้อก็เลยมาเฮ็ดเองเบิ่งเบิ่งจากแบบนิดๆหน่อยๆก็มาเฮ็ดเองลองผิดลองถูก ก็จะได้ก็จะถูกลองผิดลองถูกอยู่เป็นเดือนสองเดือนครับ คือ อาทิตย์หนึ่งบ่ถือพ่อโตครับบางทีก็ตุ่มละโต ใส่หาตุ่มถือสองโตก็มีครับมันก็ ผมก็บ่ท้อนะครับคล้ายๆว่า เฮ็ดไปเรื่อยๆครับเขา หลายคน หรือผมไปสอบถามหลายคนที่เพิ่นอัน เป็นครูบาอาจารย์หรือเพิ่น เป็นนะเพิ่นบ่อยากบอกหรอกครับเพิ่นจะบอกบอกเพิ่นอำไว้ปิดบังไว้ผมไม่หันแหละผมว่า <laughs> ผมก็เลย เขาว่าคล้ายๆว่าหาประสบการณ์ในตัวเองครับนิดๆหน่อยๆมันเป็นจังไดมันคือบ่เข้า กะ กะฟังจาก อาจารย์หลายๆคนเหมือนกันแหละครับ คำแนะนำของเพิ่นกะเพิ่นกะแนะนำนิดๆหน่อยๆมากเพิ่นจะบ่ค่อยบอกครับบ่ค่อยบอกค่อยเดี๋ยวผมก็จะมา เล่าเรื่องหรือประสบการณ์ของผมก็เอาให้หลายคน เอฟ ซี หลายๆคนที่เขามาติดตามรับชมก็ที่เพิ่นทักทายเข้ามาเพิ่นก็อยากได้ สูตรเหยื่อครับสูตรเหยื่อหรือ อยากได้ว่า แบบใดใส่แบบใดปลาจังเข้า จังนั้นจังนี้ครับมันก็มีหลายอย่างผมก็ ลองผิดลองถูกมา ก็หลายเดือนครับก็จะได้ก็จะถูกดีครับ แต่ว่า ช่วงเดือนไหนปลาเขาดีเดี๋ยวผมก็จะมา เล่าให้ฟังในถ่ายคลิปครับเพราะว่าปลาเขาดี สูตรเหยื่อแบบไหนเดี๋ยว เหยื่อนี่ผมจะจะลงให้หลายคนได้ ลองเฮ็ดลองใส่เบิ่งว่า มันจะเข้าดีบ่ครับมันจะเข้าดี แบบคือผมว่าบ่เพราะว่าผมก็ ใส่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับกว่าจะได้มา แบบนี้ครับกว่าจะ ลองมาเฮ็ดแบบใดเหยื่อจังสิบ่เปื่อยบ่หยังครับบ่เปื่อยง่ายบ่เปื่อยง่ายถ้าเปื่อยง่ายเนี่ยปลามันเข้ากินได้ ถ้าเปื่อยง่ายปลาซิวปลายังไปกินไปแคะไปแคะมันแตกออกไปนี่ ปลาจะกินที่ทางนอกครับ ปลาจะกินอยู่ทางนอก นี่ผมก็จะมาเล่าหรือประสบการณ์ ที่ผมเคย ใส่ล่ะก็ ลองผิดลองถูกว่ามันเป็นแบบใดปลาคือบ่เข้า ปลามาเล่นข้างตุ่มคือบ่เข้านี่ผมก็จะมาเล่าให้หลายคนเอาไปปรับปรุงปรับใส่ละมึง หนึ่งครับวิธีการใส่ตุ่มครับวิธีการใส่ตุ่มหนึ่งเขาต้องเบิ่งไม้ครับ เบิ่งไม้ให้ดีแล้วก็น้ำ น้ำไหลๆมันก็บ่ดีนะครับอยากให้คือน้ำ วนน้ำว่างครับน้ำว่าง น้ำว่างคือน้ำนิ่ง น้ำนิ่งน้ำใสครับจะปลาจะถือดีเขาดีแล้วก็มีตอไม้ มีมีตอไม้มีเคอะมีหยังครับเขาใส่ตามนั่นจะเขาดี แต่ว่าใส่ตามเขื่อนตามหยังนี่เขาก็ คล้ายๆว่าเบิ่งอ่างน้ำหรือแหล่งน้ำครับมันนิ่งนิ่งแน่ ก็อย่าไหลแห้งก็ไหลอยู่หรอกครับเพราะว่าลมมันแห้งช่วงนี้หน้านี้คือช่วง เดือนธันวานี่ขึ้นไปครับตุลาธันวานี่ปลาช่วงนี้ปลาจะเข้าดีครับจากตุลาไปครับ จากเดือนตุลาไปให้หลายคน ก็ รีบครับรีบเตรียมการเตรียมยังไหวเพราะว่าช่วงนี้ปลาจะเข้าดีช่วงเดือนตุลาไปครับจะเล่าสู่ฟังว่า เข้าดีที่สุดคือเดือนนี้ครับ ช่วง ประมาณหน้าฝนช่วงฝนตกฝนหยังนี่ปลาจะบ่ค่อยเข้าส่วนมาก จะบ่ค่อยเข้ากินหญ้าเพราะหยังหลายคนใส่ไป ก็ยกตุ่มมาแห้วครับตุ่มละโตก็บ่ถูกครับ เฉยครับเหยื่อยังเหลือคือเก่าครับบางเหยื่อเขาก็ต้องเปลี่ยนเหยื่อครับเปลี่ยนเหยื่อไปสูตรใหม่เรื่อยๆเพราะว่า ปลามัน หน้านั้นจะกินหยังปลาหน้าหนาวจะกินหยังครับปลาหน้านั้นจะกินหยังครับเขาก็ต้อง ปรับปรุงแต่ว่าสูตรเหยื่อสูตรนี้คือว่า ได้ตลอดได้ทุกอย่างครับสูตรเหยื่อสูตรนี้คือว่า ก็ดีกว่าอีกอย่างหนึ่ง บางเดือนเขาใส่แต่ข้าวครับข้าวเปลือกก็ถือครับใส่แต่ข้าวเปลือก คือหน้านี่ครับหน้านี่ช่วงเกี่ยวข้าวนี่ใส่ข้าวเปลือกคือกับข้าวครับปลา หรือ หลายคนก็ เข้าไปติดตามเบิ่งว่า บางที่ผมคือใส่ก่อนเขาไม่นำครับใส่ก่อนทั้งใส่ข้าวเปลือก หนึ่ง มันเข้าไปกินแล้วครับมันเข้าไปกินก่อนแล้วมันแตกละลายกินหมดแล้วครับ มันก็ยังเหลือครับผมก็ ยังเหลือเหงื่อมันจะตกลงไปอยู่กับข้าวเปลือก มันตีข้าวเปลือกข้าวเปลือกก็จะออกปลาก็จะเข้าไปครับจะเข้าไปอีกครับเข้าไปอีกครับคันตุ่มใหญ่ นี่ผมก็คือว่า ลองผิดลองถูกตุ่มผมก็ยังหน่อย ตุ่มผมยังเล็กยังหน่อยอยู่ประมาณกว้างสามสิบความกว้างครับความกว้างสามสิบมันยังเล็กยังหน่อยครับเปรียบกับตัวเปรียบเทียบกับตัวปลาครับตัวปลาตัวปลาสังเกตไหมครับหางจนพับครับเขาในตุ่มผม เขาได้สองโตสามโตก็เขาได้ครับ บางที่ก็ตุ่มแตกไปเลยครับ แตกเคยแตกสองสามเทื่อแล้วครับตุ่มมันเพิ่งออกนี่คือการ ที่ว่า คล้ายๆว่ากับว่ามันเก่งนะครับมันก็จะเพิ่งเฮ็ดคือกันนะครับเพิ่งหัดเฮ็ดประมาณ ผมกะเพิ่งเรียนมาประมาณ สี่ห้าเดือนเนี่ยครับผมก็เพิ่ง เฮ็ดมาเพราะว่าผม ส่วนมากผมก็เป็นนายพรานครับผมก็ต้องเฮ็ดลองเฮ็ดมึง ทุกสิ่งทุกอย่างผมต้องหาให้ได้ล่าให้ได้ครับเพราะว่าผมก็เป็นพรานนายพรานต้องหาให้ได้เพื่อจะเอาตัวนั้นไปสอนลูกสอนหลานได้การเข้าป่าหานั่นหานี่ เขาไปเอาแบบไหนเอาตัวนั้นตัวนี้จังสิได้ ผมก็ เฮ็ดให้ได้ว่าสุอย่างสามารถว่าเข้าป่านี่สามารถว่าคล้ายๆว่าคล้ายๆว่ามีพิษในตัวหรอครับ สามารถว่าอยากได้ตัวนั้นไง หาเฮ็ดตัวนั้นได้ห่างตัวนั้นได้เฮ็ดอยากได้ตัวนั้นก็ห่างตัวนั้นได้ครับนี่คือ ความสามารถของนายพรานผมก็ต้องเป็นทุกอย่าง บ่แม่นแต่บกทั้งน้ำ ทั้งน้ำทั้งอย่างทุกอย่างครับผมก็เอาให้เป็นให้ได้ว่าหาหอดผึ่งครับทุกปีทุกปีก็ต้องหาผึ่งช่วงเดือนสี่เดือนห้าผมก็ต้องหาผึ่ง ผมก็ต้องเฮ็ดให้ได้เพื่อจะเอาตัวนั้นไปสอนลูกสอนหลานได้ว่าบอกลูกบอกหลานเฮ็ดจังซี่เด้อก็ไปบอกครับบอกจังซั่นจังซี่จังซี่ให้เขาเป็นเขาหาอยู่หากินได้เขาม่วนนะหาอยู่หากินเขาก็จะบ่ไป นะการหาอยู่หากินม่วนนะครับก็สิบ่ไปคุกคีกับแนวอื่นแนวนั้นแนวนี้ไปครับเขาให้เขามีความรู้หาอยู่หากินคล้ายๆผมผมก็มักหาอยู่หากินก็พอได้เอาไป สั่งสอนเขาโอ้จังซี่เนี่ยเดือนนี้เฮ็ดจังซี่ สัตว์ตัวนั้นหรือตัวนั้นเอาแบบนี้ห่างครับเอาแบบนี้ห่างเอาจังไดห่าง จังใดจังอยู่จังอยู่ครับนี่คือวิธีการ หาอยู่หากินเฮาต้อง จักไว้ทุกอย่างบ่แม่นสิอมไว้คาปากไว้นะครับอมไว้บ่บอกไผผมบ่แม่นครับ เฮาให้ความรู้หรือเฮาให้ประสบการณ์กับหลายคนซ้ำเฮาก็ได้บุญอีกอย่างนึงครับได้บุญเฮ็ดซ้ำเฮ็ดความดีกับหลายๆคน เขาก็จะได้แบ่งปันบอกลูกบอกหลานไปไผมักหากินหาอยู่หากินนี่ถือว่าดีนะครับ ถือว่าดีถือว่า คล้ายๆว่า เฮาเหลือครับเฮาเหลือจะกินเฮาจะขายคล้ายๆว่า เฮามีความสามารถในตัวเฮาก็ จากอาจารย์คนนี้สอนไปก็จะมี ก็จะก็จะกลายเป็นอาจารย์อีกผู้หนึ่งสอนผู้อื่นไปอีกครับก็สิต่อต่อมันจะบ่ลบหายไป จากไปหายไปในดินไปในขี้เถ้าจากในดินไปตามผลการเวลามันก็จะมี แต่ต่อไปเขาก็จะมีโอ้อาจารย์คนนี้บอกอาจารย์คนนี้บอกบอกบอกมันก็จะมี ติดปาก ไปครับนี่คือความ ดีความ ดีที่ว่าได้บอกเขาก็มีความรู้ได้ให้กับหลายๆคนก็ เป็นครูผู้หนึ่งครับสำหรับเป็นครูบ่เป็นครูที่สอนให้ แต่ว่าคนมาติดตามก็มีความรู้ครับได้ความรู้เอาไปสอนผู้อื่นต่อไปเขาก็คือว่าเขาก็ได้บุญได้หยังไปอีกอย่างหนึ่งครับทำไปหาอยู่หากิน เอาผมจะมาเล่า เรื่องกสิเหย้าเนี่ยครับกะ จะเล่าเรื่องเล่าการ ใส่ตุ่ม หนึ่งคือว่าไม้ไม้เป็นบอเป็นว่างครับเป็นบอเป็นว่างหรือ หน้าใดปลาเขาดีจากเดือนตุลาไปครับเดือนตุลา ช่วงหน้าฝนปลาจะเข้าหยาแล้วครับเพราะฝนตกน้ำลงขี้เหงื่อมาปลากินเหงื่อทั้ง ทั้งน้ำไหลมาฝุ่นแมงไม้ตกลงมันกินทางคุณครับ แล้วก็ น้ำท่วมหญ้าหรือหญ้าป้องหญ้าหยังปลาจะบ่ค่อยเข้าครับเขาก็เข้ายากเข้าน้อย คันหญ้าน้ำเขินหญ้ายามใดครับปลาเข้าหลายคือช่วงคล้ายๆเดือนตุลาไปหลังเดือนตุลาหรือธันวาไป น้ำจะบกลงเรื่อย ปลาสิไปร่วมกันอยู่บุงครับอยู่บุงหรืออยู่ ใกล้ๆว่า ห้วยหนองคลองบึงมันจะเป็นหนอง ใส่จุดนั่นแหละครับใส่จุดเดียวนั่นเอาจนเบิดหนองครับคือว่า ใส่ตุ่มผมก็มักอย่างหนึ่งครับ ก็มัก หลายคนก็มักหลายๆอย่างเนาะครับ ตุ่มนี่ดีอย่างหนึ่งครับ สามมือพยายามกับบ่ดุยครับบ่บ่ บ่ดุยบ่อันนั้นครับ บ่ตุยครับ ดีครับ ดีอย่างหนึ่งครับ สามมือสี่มือกับบ่เป็นหยัง แต่ว่าขั้นถึกถึกถึกเนี่ย ต้องย้ำคู่มือครับย้ำคู่มือเราต้องย้ำคู่มือเอาออกคู่มือ แต่ก็ขั้นบ่ถึกสองมือยามจังก็ได้ครับสองมือประมาณสองมือครับจังพยายามบามือยามครับขั้นถึกหลายเขาก็ต้องย้ำออกคู่มือ เพราะปลามันสิจ่อยครับปลามันสิจ่อยลง อาหารมันเบิดมันก็จ่อยครับเพราะว่า มันบ่ ดุยง่ายแล้วครับ จักเบาถึงบ่ถึงแหละ แล้วก็ วิธีการลงตุ่ม การ ให้สังเกตก่อนครับให้สังเกตก่อนเฮา ใช้สังเกตว่าเบิ่งหมายหมายแล้ว หรือใส่แล้ว ไปใส่แล้วไปยามแล้วปลาเป็นหยังคือบ่เข้า สังเกต ให้ลงไปสังเกตให้เอาเท้าเฮาเนี่ย ไป เหยียบๆข้างๆตุ่ม จะหูเลยครับมันจะแปลนหมดเลยครับ ว่าวิธีการใส่ตุ่มเขาต้องกวดเอาเท้าเขากวดพื้น กวดให้แปลนแปลนที่สุดครับ อยากให้ดีอยากให้ถูกดีอีหลี อยากให้ถูกดีหรือปลาเขาดีหรือให้ ให้หาตรงไหนครับที่ดินที่ที่มีดินที่แกนๆครับมีมีดินมีตมหน่อยหนึงกับมีดิน แกนๆครับเป็นดินพื้นดินที่แกนๆครับบ่แล้วบ่เละบ่เลิกเกินไปครับให้ประมาณนิดนึง เป็นดินแกนๆครับ ปลาจะเข้าดีครับมองแถวนั้นครับจะเข้าดีแล้วก็ ขี้ตมนี่ก็ จะเข้ายากอยู่ครับยากยาก ยากนิดนึงเพราะว่าเนื้อส่วนมากมันจะเอาขี้ตมมันตีเข้าไปครับ แกงตีเข้าไปในอาหารปลาจะบ่เข้า ให้สังเกตถ้าขี้ตมหลายๆเนี่ยปลามากครับแต่ว่าปลาบ่เข้า ปลาบ่เข้าเพราะว่ามันจะถ้าจะตีขี้ตมเข้าไปพุดขี้ตมเข้าไปใส่ใส่อาหารเฮาให้อาหารโผล่มาจะกินอยู่ทางนอกกินอยู่ด้านนอก การ การอีกอย่างหนึ่งคือการ เฮ็ดตุ่มครับเฮ็ดตุ่มเฮ็ดที่ตุ่มที่หลายก็บ่ดีครับที่หลายคือขี้เหงื่อขี้เหงื่อขี้ฝุ่นเนี่ยจะไปจับจะไปจับจับ จับแล้วมันเกิดเกิดกลิ่นเหม็นกลิ่นคาวปลาจะบ่เข้าครับ ปลาจะบ่เข้าในตุ่มเลยเขาก็ต้องเอา เอาตุ่มเนี่ยมา เอาแปรงมาขัดครับมาขัดท่านมีขี้เหงื่อขี้ตะเลจับหลายเขาก็ขัดล้างล้าง คันมีกลิ่นคาวอะไรออกขึ้นมาตากครับ ขึ้นมาตาก ตากจักมือสองมือเขาก็ลงจะลงไปใส่ใหม่เฮ็ดอยู่มันประมาณมือสองมือครับถ้าเป็นตุ่มใหญ่หรือตุ่มไม้ไผ่ครับหรือตุ่มไม้ไผ่หลายคนก็ส่วนมากคนก็มีตุ่มไม้ไผ่ตุ่มล้านครับแต่ว่าผม สานบ่เป็นครับผมก็เอาเฮ็ดตุ่มพลาสติกธรรมดาครับง่ายๆครับก็ มันก็เข้าอยู่ครับเข้าคู่มือครับคันยามคู่มือเข้าคู่มือ แล้วก็ คันมาบ่เข้าขัด อีกอย่างหนึ่งครับคันบ่เข้าไปเบิ่งข้างใต้ตุ่มมันจะไปเจาะครับปลานี่เก่งสลาดเด้อครับเจาะเป็นหู เป็นหูเป็นโพรงเข้าไปใต้ตุ่มเป็นหลุมเข้าไปเลยครับดินแกนมันเจาะเข้าไปเลยบ่รู้ว่ามันเจาะวิธีไหนมันเอาเสียมไปขุดหรือมันเอาหยังขุดเข้าไปมันจะเป็นหูเข้าไปในใต้ตุ่ม ให้สังเกตเบิ่งแล้วครับ ปลามันเข้าตุ่มบ่ได้เพื่อหยัง ง่าเฮาติดบ่ครับง่าเฮาติดง่าเฮาตีบหรือง่าเฮาขัดบ่เฮาก็ต้องมา ปรับง่าใหม่ครับเพราะว่าผมก็เคยโดนครับ เป็นหยังปลามันคือบ่เข้าแต่แท้ง่ามันขัดกันครับง่าขัดกันง่าขัดกันง่าตีไป มันบ่เข้าครับเราต้องง่าอ่อนๆเคลื่อนไหว อ่อนให้มันระยะห่างกันจังซี่แฮ่งดีครับ ง่าครับเพราะหลายคนบ่บอกครับสูตรง่า ผมคอยคอยสืบถามเนี่ยผมก็แต่งไปแต่งมาจนรู้จักว่าเออง่าแบบใดตั้งแบบใดครับผมก็ตั้งบ่เป็นบ่งามหรอกแต่ว่าเขายกคู่ตุ่มครับเขาคู่ตุ่ม ก็ ประมาณนี้ครับให้มันโจกันให้มันไกลๆกันนิดนึงแฮ่งดีครับนี่มันตำง่ายออกง่ายมันก็ ง้างออกง้างออกครับ มันจะง่ายครับ เข้าดีครับ แต่แต่คันปลาหน่อยปลาหน่อยเขาก็ต้องเฮ็ดให้อ่อนนิดนึง ถ้ามันจะเข้าคันมันอ่อนแห้งมันบุกเข้าไปเลยครับปลา ดันเข้าไปเลยครับ ดันเข้าไปข้างใน ก็เลย เขาก็ต้อง ไปแก้ตรงนั้นครับแก้ตรง แก้ตรง ง่าตุ่มคันปลาบ่เข้าเขาแก้ตรงง่าตั้งง่าใหม่เบิ่งง่าใหม่ครับ คันว่าตั้งง่าได้แล้วเคยเข้าแล้ว มันเป็นหยังครับปลาเบิดในจุดนั้นหรือมันเป็นที่หมาย หรือ เออที่ว่าปลาปลาเข้ามาครับคันปลาบ่เข้านี่ย้ายจุดเลยครับ ปลาบ่เข้านี่ย้ายจุดใหม่ไปหาจุดใหม่หาดินจิกแก่นๆเนี่ย ที่ดินแก่นๆแข็งๆปลาเข้าดีที่สุดครับเข้าไปละคันไปตั้งไปใส่นี่ให้สังเกตโลดปลาจะเข้าดีจากดินเรียบๆแก่นๆแข็งๆอ่ะมาลูบออกลูบออกลูบออกให้มันแปลนครับกวดออกให้มันเป็นแปลนหำหาบ เวลาไปตั้งอยู่หันบ่เกิน สามสี่ มื้อจะเป็นหลุม หลุมหลุมลงขนาดนี้ อ้อมตุ่ม เกี่ยงว่ามัน คนกวดไว้ครับแป้นครับจะเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมเลยครับปลาครับปลานี่ จะจะหูเลยครับว่าปลาอยู่หันจะหลายครับจะหลายเขาก็ให้สังเกต เบิ่งจะหูเองครับเอา ถ้าเขาไปลูบๆมันจะจะหูว่า ปลาจุดนั้นจะหลายแห้งครับจะหลายแล้วก็ เขาก็ จะหลายเขาก็เบิ่งที่ตุ่มแค่แค่ก็บ่มีหยังครับปัจจัยหลายๆอย่างก็คือที่ง่า ที่ง่าตุ่มแล้วก็ที่ตุ่มเน่าบ่เหม็นบ่ครับเขาก็ต้องเอาขึ้นมาตากแดด ตากแดดมีแค่ บ่หลายอย่างหรอกครับการใส่ใส่ตุ่มใส่หยังคันเหยื่อเฮาดีครับเหยื่อก็สำคัญครับเหยื่อหนึ่งก็ต้องให้แน่นครับให้แน่นให้แน่นให้แข็งครับ ให้แน่นให้แข็งให้อยู่ได้ครับบ่แม่นเอาไปลงปั๊บ เปื่อยหลายคนที่ ใส่เหยื่อ ก่อนคือผมครับเหยื่อปั่นเหยื่อ ทำเองนี่ครับ ให้แน่นให้แข็งครับให้ปลามันคอยจิบๆมันก็คอยกินมันคอยออกครับ ให้กินมันคอยออกบ่แม่นเขาไปปลาเขาไปตามแตกโอ้มันเนี่ย กระจายออกไปปลาเขาไปตัวเดียวไปตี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 ออกไปฝุ่นมันกระจายออกไปปลากินทั้งนอกมุน แล้วเบิดครับบางทีมันก็เอาหางตีบางทีมันเอาปาก พ่นน้ำใส่ เหยื่อพุ่งพุ่งพุ่งกินที่ทั้งนอกครับบ่เข้า นี่คือปัจจัยของเหยื่อครับ เป็นหยังผมคือใส่ ทั้ง อันนี้แล้วก็ข้าวเปลือก นะเพราะว่าก็หลายคนก็ถามมานะครับ เพราะว่า ปลาเขาไปกินแล้วเหงื่อมันตกลงในข้าวเปลือก ส่วนมากมันเข้าไปมันกินตัวนี้แล้วก็ก่อนครับ กิน กินห้ำเฮานี่ครับกินห้ำปั่นเฮากินห้ำปั่นกินอันนี้เฮาก่อน มันเบิดคักมันจังสิไปกิน จังลงไปจังไปกินข้าวเปลือก ผมก็เฮ็ดไว้ทั้งสองอย่างเพื่อหยังครับ เพื่อมันเบิดมา มันเบิดตัวนี้มา มันจะเหลือข้าวเปลือกห้ำมันก็ยังก็จะตกลงไปอยู่ในข้าวเปลือก มันก็สิกุยเคีย พุ่นหากินอยู่หั่นกุยเคียในข้าวเปลือกก็กินข้าวเปลือกนำ มันก็สิมีสามารถเข้าไปได้อีกตัวหนึ่งครับ เข้าไปอีกตัวหนึ่งตัวสองตัวสามไปไปเรื่อยๆเพื่อ เพราะว่าเพราะหยัง มัน ตัวนี้คือเบิดแล้วเบิดเลยเด้ครับ เบิดแล้วเบิดเลยแต่มันก็ยังเหลือยังเหลือ ผมก็ใส่ทั้งสองอย่าง แต่ จากท่านว่าไปนี่ ใส่เขาซื่อๆก็ถือครับ ใส่เขาซื่อๆก็ถือ แต่ว่าก็ขอให้มันมีกลิ่นแน่ครับ เอาต้นกินใส่มันจะกระจายออกไป กระจายออกไปไกลปานใดระยะ ไกลซ้ำใดปลามันก็เข้ามาครับ มันนับมือนับเข้ามาหลายเรื่อยจาก ใส่ไปมือหนึ่งสองมือเขาตัวหนึ่ง บาดมันจะเข้าเรื่อยๆครับ เข้าเรื่อยๆเข้าเรื่อยๆ เข้าเรื่อยๆจนเบิดในเขตในแถวนั่นแหละครับ ก็ดีอย่างหนึ่งครับอันตุ่มใหญ่ก็เข้าหลายสองสามโล สามสี่โล ผมก็จะขยายตุ่มขึ้นมาเรื่อยๆเพราะช่วงนี้ก็มีคน อยากได้ตุ่ม สั่งตุ่มมาผมก็จะเฮ็ดตุ่มคือกันเฮ็ดตุ่ม ผมก็จะเฮ็ดใหญ่กว่าเก่าครับใหญ่กว่าเก่าให้ใหญ่กว่าเก่าใหญ่เกินก็บ่ดีครับ เอา พอพอดีพอดีก็ใหญ่ของผมอีกนิดนึงครับ ผมก็จะเฮ็ดเป็น แบบนี้นะครับ ตัวนี้ผมเฮ็ดคือทดสอบครับทดสอบ ผมก็ใหม่ๆมือใหม่คือกันครับ ก็จะเฮ็ดใหญ่ขึ้นกว่านี้เพราะปลาให้สังเกตปลาครับผมเข้าประจำผมบ่ได้ลงนี่ก็หลายครับตามได้ของมือนี่ ปลากับตุ่มมันแตกต่างกันครับ มันคนละอย่าง ผมก็เลยอยาก เฮ็ดตุ่มใหญ่ขึ้นมาอีกครับ นี่ก็บ่มีหยังครับหลายๆอย่างก็ให้ให้เอาไปปรับปรับปรุงปรับใส่เราเบิ่ง ก็ที่ผมว่านะครับ เหยื่อแล้วก็ไม้แล้วก็ง่าครับง่าแล้วก็แล้วก็ตุ่มครับก็มีประมาณนี้ครับปลาเขาดีที่สุดก็คือนี่แหละครับช่วงท่านว่าไปครับท่านว่า ช่วงน้ำลดน้ำแห้งปลาลงบุงลงกอง เขาดีครับใส่ยังไงเขาใส่ ใส่ห้ำใส่ข้าวโพดใส่ เขา แต่ว่าก็ต้องให้มีห้ำแหน่จักหน่อยแห่งดีครับ มันจะหอมครับ มันจะหอมมันจะเร็วครับ คันปลามันเคยเข้าแล้วเฮาใส่แต่ข้าวเปลือกคือหยังก็เข้าครับ ใส่แต่ข้าวเปลือกใส่หยังเข้ามันเคยเข้ามากินอยู่ในจุดนั้นครับว่าเฮาเฮาล้างตุ่มเฮาล้างตุ่มเฮาล้างอยู่จุดนั้นครับ เวลาเฮาจะเอาตุ่มขึ้นมาเอาเอาปลามามันก็จะเหลือเหยื่ออยู่เฮาก็ล้าง ล้างบางทีเฮาล้าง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 นะเหยื่อมันสิคูลงนะฮะมันก็สิมีกลิ่นเฮา ถึงเฮาบ่ใส่ครับ อีก สามสี่ มื้อมาใส่มันก็ยังบ่เข้าเพราะว่ามัน มันบ่เคยมากินอยู่นั่นครับ มันมองมองกินน่ะแปลนเบิดครับ มันจะแปลนเองครับ มันจะแปลนโดยตัวเขาเองเขาจะมาของมือครับคล้ายๆว่าเขาออยเหยื่อไป เขาจะมาจะหมดมารอกินอยู่นั่นแหละครับแล้วก็เพียงแต่ว่าเขา แต่งงาแต่งหยังให้ได้แล้วก็เบิ่งตุ่มเบิ่งหยังครับให้ดีบางทีมันบ่ถูกบางที่ถูกไปสองสามมื้อสามสี่มื้อไปถูกไป หลังจากหันไปคือเงียบ ตุ่มเฮาเน่ามันเละเฮาก็เอา เอาไปล้างไปคัดกระตากแดดเฮาจังมาใส่ใหม่ครับนี่คือ บ่หลายบ่หลายอย่างนะครับวิธีการใส่ตุ่มก็ ประมาณนี้ครับก็มาเล่าสู่หลายๆคนถ้าเอาไปปรับปรุงปรับใส่ลองเบิ่งเพื่อถูกใจแล้วก็เพื่อได้เพื่อโชคเพื่อหมานผมก็อยากให้ได้โชคได้หมานครับผมไป หาอยู่หากินหลายคนเป็นพลาดมันยังก็อยากให้ได้โชคในมันเบิดทุกคนแหละครับบ่อยากให้มามือเปล่าก็อยากให้ได้มาให้ครอบครัวให้ลูกเต้าให้ หลายๆคนเพื่อเหลือกินเฮาก็ขายครับเหลือกินเฮาก็ขาย เพื่อให้มีความรู้กับหลายๆคนไปครับก็เอาไปลองเบิ่งครับเดี๋ยวผมก็จะมามื้อหลังผมจะพามาเฮ็ดเหยื่อ เหยื่อครับเอาไปใส่ครับกะ ถารอบเบิ่งครับนี่ก็ยาวแล้วครับนี่นี่ก็ยาวแล้วโดนแล้วครับผม คุยบอกมันนี่ก็โดนแล้ว ก็เอาไปลองมั้งครับเดี๋ยวผมจะมาลงให้ หลายคน ให้เบิดเหยื่อสุดนี่ก่อนครับเป็นเข่งครับผมเฮ็ด เฮ็ดไว้แล้วก็ต้องใส่เข่งครับห้ามเอาไปใส่ถังใส่ถังไว้ เพื่อหยังเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่ฟังครับ ขอบคุณหลายๆครับ ที่เข้ามาติดตาม